Space นะครับ ก็คือสร้างห้องประชุมนะครับ เดี๋ยวจะพบกับความสนุกสนานนะครับ การสร้างห้องประชุมเนี่ยโอ้โหมันก็มีหลายแบบครับ ก็คือสร้างแบบเป็น work เป็นงานนะครับ เป็นห้องประชุมแบบเป็นสถานที่ทำงาน นะครับได้บรรยากาศแบบมีห้องประชุมมีห้องทำงานส่วนตัวนะครับ ดีมากเลยนี่เป็นแบบอีเวนต์นะครับ แล้วแบบเป็น plant นะครับ คือสถานที่นะครับ เราเลือกอันไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็ไปโผล่ที่เดียวกันนะครับสมมติว่าเลือกคำว่า work นะครับ พอเลือกคำว่า work ปุ๊บ จะโผล่มาครับ นี่จะโผล่มาหน้าให้เราเลือกครับ ว่าจะเป็นออฟฟิศ เป็นแบบไหนครับ ก็ให้เราเลือกครับ นี่ ที่ผมเลือกนี่ผมเลือกแบบอันแรกนะครับ Casey Office นะครับ ได้ความจุ 2-25 คนนะครับ คราวนี้เราจะเลือกแบบไหนนะครับ ให้เราเลือก โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาเยอะแล้วนะ เปิดกล้องเปิดกล้องก็เปิดไมค์ให้ด้วย เปิดกล้องก็เปิดไมค์ให้ด้วย โอเคนะ
เปิดไป เปิดไปหลายรอบแล้วอาจารย์
เออ ไอโปรแกรมเนี้ยคือถ้าเราอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยเราจะคุยในห้องเดียวกันได้นะ ถ้าเราอยู่นอกห้องนั่นน่ะ ก็จะไม่ได้ยินละว่าห้องนี้เขาคุยอะไรกัน แล้วก็สามารถกด เขาเรียกว่ากด double click นะก็ได้ ถ้าเราอยากจะคุยกับใครส่วนตัว นะ กด double click ไปหาที่คนนั้นน่ะ แล้วมันก็จะสามารถคุยส่วนตัวได้สมมติว่ามันเป็นวงคุยส่วนตัวกันอยู่ใช่ไหมแล้วเราอยากจะคุยกับคนอื่นด้วยเนี่ยที่มันเป็นวงๆอ่ะก็ double click ไปที่วงนั้น เราก็สามารถเข้าไปแจมกับเขาได้ สารแนเข้าไปสารแนกับวงนั้น ถ้าเดินออกจากวงมันก็จะหายไปนะ คนนี้ก็เล่นกันใหญ่แล้วทีเนี้ย ข้อดีมันก็มีเยอะอยู่นะมันอยู่ที่ว่าเราจะไปใช้งานยังไง นะเห็นเลยว่าคุยอะไรกันเนี่ย มันก็จะมีคำพูดขึ้นมานะไอตัวแบบ ขึ้นมาว่า ไอคู่นี้พูดกันอยู่
เขียนยังไงอะพิมพ์ยังไง
ตอนนี้ก็น่าจะได้องค์ประชุมแล้วแหละนะ ก็ จารย์จะเริ่มประชุมนะ
อันนี้เหรอ
ประธาน จะเริ่มประชุมแล้วนะแต่ประธานนั่งตรงเนี้ยดูประธานไม่ได้นั่งหัวโต๊ะหัวโต๊ะโดนยึด
ทำไมอาจารย์ไม่ประชุมตรงที่เก่าอ่ะ
คน
มันไม่พอใช่ปะ
ไม่พอดิคนไม่พอนั่ง ที่จริงห้องนี้มันไล่แค่ที่15คนนะก็พอดีกับห้องเราพอดี เฮ้ยเลิกเดินกันสักที เออนั่ง ไอ้กุ๊กนั่งซะ นั่งที่ ก็แต่งตัวละครให้เต็มที่นะเดินไปเดินมา ถ้าเราอยากจะย้ายที่ประชุมก็ย้ายได้นะเอาย้ายมา ดูที่ใครยังอยู่หน้าจอบ้าง เอาเดินมา ไปย้ายที่ประชุมกัน ไอ้เหี้ยตลกว่ะ เอาย้ายที่ประชุมเอาห้องไหนดีอะ
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้มันน้อย นี่มานี่ มาประชุมที่ห้องนี้ ก็ใครไม่เดินมาห้องนี้ก็ไม่สามารถประชุมได้ นั่งซะนั่งซะหาที่นั่ง ใครไม่มีที่นั่งก็ยืนไหม ใครไม่มีที่นั่งก็ยืนไหม โอ้ยแน่นเห็นเปล่าบอกห้องนี้มันแน่นประชุมไม่ได้ คนไม่
อันนี้ใช่ห้องเล่นเกมไหมอ่ะ
อันนี้เป็นห้องเล่นเกม อันนี้เป็นห้องพักผ่อนเอาไว้เล่นเกม นะใครอยากจะมาเล่นเกมกับเพื่อนก็เข้ามาเล่นห้องนี้ได้ข้างล่างจะมีโป๊กเกอร์นะให้เล่น อ้าว อาจารย์เดินออกมาจากเก้าอี้ไอ้ลูกน้ำมันนั่งแทนเฉยเลย โอเคนะ เข้ามาอยู่ในวงเข้ามาอยู่ในวง เข้ามาอยู่ในวง นะเดี๋ยวจะเข้าไปที่เรียนแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะแชร์หน้าจอเรียนให้ เฮ้ยเลิกเดินกันสักที โอเคเดี๋ยวแชร์หน้าจอตัวเรียนให้นะ เดี๋ยวจะมีใบ อนุมัติหัวข้อโปรเจกต์นะเดี๋ยวอาจารย์ share screen ให้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ไหนวะ ดูโปรเจกต์ โอเคนะ share screen เห็นแล้วนะ เฮ้ย ก็เดี๋ยวจะมีใบเสนอโปรเจกต์นะจะหน้าตาแบบนี้ ใบเสนอโปรเจกต์แต่เดี๋ยวอาจารย์มีคนทำให้ นะเดี๋ยวเราจะไม่ปริ้นออกมาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ Google Form นะในการประเมิน เอ้ยไม่ใช่ Google Form เนี่ยเราใช้ Google Sheet ในการประเมินนะไม่ต้องใช้ใบนี้ไม่ต้องปริ้นนะจะลดไปกระดาษให้เยอะที่สุดนะไม่ต้องปริ้น โอเค เราจะ นำเสนอหัวข้อโปรเจกต์คือวันพุธหน้านะ ฟังนะวันพุธหน้าเฮ้ยมึงอย่าออกจากห้องประชุมนี่ เราจะ เสนอกันวันพุธหน้า ตั้งแต่บ่ายโมง โอเคนะตั้งแต่บ่ายโมง คนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน10 นาทีนะ ไม่เกิน10 นาที อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะเดี๋ยวอาจจะดูก่อนว่าจะแบ่งเป็นกลุ่มเดียวหรืออาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มเดี๋ยวขอดูความเหมาะสมก่อน วิธีนำเสนอโปรเจกต์นะก็ให้มากันที่Google Meet เหมือนเดิมนะไม่ก็อาจจะเป็นโปรแกรมนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> อาจจะเป็นโปรแกรมนี้ก็ได้ วันที่เสนอโปรเจกต์เนี่ยให้เราเอาตัว Animaker นะตัวอย่าง Animaker ที่เราทำให้มากที่สุด เข้าใจใช่ไหม ให้มากที่สุดว่าเฮ้ยเราสามารถทำตัว Animaker ได้ ก่อนที่จะนำเสนอเนี่ยเอางานให้อาจารย์ดูนะแล้วก็เอาตัว ไม่ใช่ตัวงานอย่างเดียวอ่ะให้อาจารย์ดูอย่างเดียวนะให้อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมดูด้วย นะเขาจะได้แบบโอเคโอ้ดูทุกวันเลยโอ้งานโคตรเจ๋งเลยให้ผ่านนะ ผ่านเลย ส่วนหัวข้อโปรเจกต์เนี่ยที่อยู่ใน Google Sheet เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะไม่ได้ทำโปรเจกต์ด้วย Animaker นะ ก็จะเป็นการว่าการทำสื่อการเรียนการสอน motion graphic รายวิชานี้เฉยๆก็คือคำว่าด้วย Animaker เนี่ยจะถูกตัดทิ้งไป เดี๋ยวอาจารย์จะบอกหัวข้ออีกทีนึง สำหรับคนที่ทำแนะนำแผนกก็ตามนั้นนะคนที่ทำแนะนำแผนก ต้องติดตามแผนกนั้นด้วยนะว่าแผนกนั้นเขา มีอะไรยังไงบ้างนะไปขอข้อมูลจากเขามา อาจารย์ที่อาจารย์บอกแล้วความยากง่ายมันต่างกันนะความยากง่ายต่างกันคราวนี้คนที่ทำรายวิชาก็ต้องหารายวิชาแล้ว หนังสือ มันไม่ใช่หนังสือเล่มเดียวนะที่ทำนะเราต้องมีหนังสือมากกว่า1เล่มนะอย่างน้อยต้อง2เล่มอะ เอามาประกอบกัน เพราะว่าบางเนื้อหาบางหนังสือมันไม่โอเค นะเราก็เอาหนังสือที่มันโอเคกว่าเอามาประกอบกัน เช่นบทที่1มี5หัวข้อ แต่หัวข้อที่2ไม่โอเคไปเอาหัวข้อที่2จากหนังสือเล่มอื่นมาใส่แทนอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าเฮ้ยมันเจ๋งกว่ามันดีกว่าก็มาใส่แทนได้นะ ก็มีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราจะประชุมกันอีกทีตอนเที่ยงนะ ตอนเที่ยง นะตอนเที่ยงตอนเนี้ย มีคนที่เอามาให้อาจารย์ดูก็มีออยนะมีจ๋า มีออยมีจ๋า มีแค่2คนอะตอนเนี้ย นะ ก็ อาจารย์ก็บอกแล้วนะว่ามันต้องทำวันต่อวันเลยนะ ต้องทำวันต่อวันเลย ให้อาจารย์ดูด้วยให้อาจารย์ศึกษาร่วมดูด้วยแล้วก็นอกจากจะมีตัว Animaker ให้เขาดูต้องมี PowerPoint ด้วยนะ PowerPoint ดีที่สุดแล้วแหละเพราะว่ามัน share screen ได้ง่ายกว่านะ ก็ใช้ PowerPoint นั่นแหละก็เราอาจจะเอา Animaker ที่เราทำไว้อะ เอาไปใส่ใน PowerPoint เลยก็ได้ นะจะได้เปิดง่ายๆ PowerPoint คืออะไรก็หน้าแรกก็อาจจะเป็นบอกว่าเสนอหัวข้อโปรเจกต์เรื่องนี้ หน้าแรกนะ หน้าต่อไปก็ชื่ออะไร นะแนะนำตัว นะประโยชน์ของโปรเจกต์อันนี้วัตถุประสงค์ โอเคนะมีวัตถุประสงค์มีประโยชน์ ของโปรเจกต์ตัวนี้ เข้าใจนะจดเอาเองนะ แต่ที่จริงก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่แล้วนะแต่ก็จดเอาเอง หน้าแรกก็เป็นหน้าทำโปรเจกต์เรื่องอะไรหน้า2ก็เป็นแนะนำตัวหน้าที่3ก็เป็น วัตถุประสงค์เป็นประโยชน์นะของโปรเจกต์ตัวนี้ แล้วก็บอกว่าหน้าต่อไปก็บอกว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้างเป็นขอบเขตโปรเจกต์ โอเคนะ หัวข้อคือขอบเขตโปรเจกต์ เฮ้ยเปิดกล้องด้วยเปิดกล้องด้วย มันไม่เปิดกล้องมันรู้สึกว่ามันแบบ ไม่เหมือนประชุมอ่ะนะ จดเอาเองนะขอบเขตโปรเจกต์ขอบเขตโปรเจกต์คืออะไรก็คือว่าในเนื้อหา โปรเจกต์ของเรามันมีอะไรบ้าง 1มีบทที่1เรื่องอะไรมีบทที่2เรื่องอะไรมีบทที่3เรื่องอะไร พูดให้มันเร็วๆสรุปที่มันสรุปแล้วรู้สึกว่าอ่านแล้วไม่น่าเบื่อตอนนำเสนอนะ เพราะบางคนเนื้อหามันเยอะ มีบทที่1มีบทที่2มีบทที่3อะไรแบบเนี้ย โอเคนะ แล้วก็ จะมีแบบฝึกหัดด้วย นะมีแบบฝึกหัดด้วยเดี๋ยวเราจะไปใช้ในโปรแกรม Construct กัน ก็ทำแอนิเมชันเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปใส่ในโปรแกรม Construct อีกทีหนึ่ง โอเคนะ ก็จะเป็นบทเรียน นะเป็นบทเรียนที่มีเมนูมีปุ่มกด เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวสอนใช้โปรแกรม Construct นะน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ ก็ไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากเย็นอะไรเดี๋ยวเปิดดูกัน หาก่อนจะมีได้อยู่ไหน โปรเจกต์หนึ่งโอเค เดี๋ยว share screen ให้ดูกัน ไหนวะ โอเคมาละวันหนึ่ง share screen ก่อน เห็นที่อาจารย์ share screen นะเห็นใช่ปะ เอลีเห็นเปล่า มันพูดดิมันไม่พูดมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาพยักหน้าแล้วไงจารย์น่ะเห็นเลย
เออ เออเห็นไหมมันจะเป็นแบบเนี้ย ก็คืออันนี้ทำแบบขี้เหร่ขี้เหร่นะ ทำแบบรีบๆทำขี้เหร่ขี้เหร่ก็คือ เนี่ยหน้าอันนี้คือหน้าโปรแกรม Construct แล้วนะหน้าโปรแกรม Construct แล้วก็คือมีบอกว่าเราทำโปรแกรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเรียนเรื่องอะไร แล้วก็กดปุ่มถัดไป ก็จะมีเมนูเห็นไหม เข้าสู่บทเรียน ก็จะมีบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4บทที่5เราก็เอาวิดีโอที่เราทำจาก Animaker เอามาใส่ในนี้ นึกออกปะ ก็จะมีคำอธิบายรายวิชามีแบบทดสอบมีผู้จัดทำมีอาจารย์ที่ปรึกษา ก็คือเดี๋ยวเราจะมายัดใส่ในโปรแกรม Construct อีกทีหนึ่ง เห็นไหมมันจะเป็นปุ่มกดแบบเนี้ย แบบเนี้ย มีอีกเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บ เรื่องเหมือนกันนี่หว่า 1 2สักครู่นะ1อ๋อเหมือนกันนี่หว่า เนี่ยเห็นไหมจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้แบบสวยแล้วนะ อันนี้รุ่นพี่เราทำไว้ เห็นใช่ไหม ไอรีเห็นใช่ไหม
รอครับอาจารย์ผมเพิ่งมาแล้วครับ
เนี่ย หน้าแรกก็จะเป็นหน้าแบบเนี้ยโปรแกรม Construct ก็คือทำให้มันสวยงามเป็นบทเรียนนะ เรื่องอะไรก็กดเริ่ม ก็กดเข้าสู่บทเรียน อะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นบทเรียนก็จะมีบทที่1บทที่2อะไรขึ้นมาเป็นปุ่มกดให้เรากดอีก เป็นคำอธิบายรายวิชาอย่างเงี้ย ในหนังสือมันก็มีอยู่คำอธิบายรายวิชาจุดประสงค์การเรียนอ่ะ พอนึกออกใช่ไหม โอเคกลับมาละเดี๋ยวสอนใช้ไม่ได้ยากนะ Construct แม่งโคตรขี้หมูขี้หมามาก ง่ายมาก
นะครับผมมาแล้วครับ
มีใครจะเข้ามาอีกไหมเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะ
เออ
ก็ เอาอีกรอบหนึ่งนะ เราต้องทำตัว Animaker เนี่ยสะสมเก็บไว้เยอะๆนะ แล้วก็มานำเสนอในวันพุธหน้านะพุธหน้าเราจะเริ่มนำเสนอตั้งแต่บ่ายโมง นะ บ่ายโมงไม่ก็อาจจะเที่ยงนี่แหละนะ อาจจะเที่ยงเลยแหละกินข้าวไปนั่งดูเด็ก present ไปนะ เชื่อว่ามันจะเป็นการ present ที่เพลินมากนะเพราะว่ามันเป็นการดูวิดีโอการทำแอนิเมชันอ่ะมันจะสนุกมันจะไม่น่าเบื่อ ถ้าเขาเห็นว่าวิดีโอเราโอเคเนี่ย present โอเคเนี่ยมันก็จบ10นาทีนะคนละ10นาที มี20คน25คน220นาที2ชั่วโมงน่าจบ นะไม่น่าเกิน2ชั่วโมง น่าจะจบ ทำ PowerPoint โอเคไหมแล้วก็เอาวิดีโอ Animaker ที่เราทำไว้ใส่ขอบเขตว่าบทเรียนเราจะทำอะไรบ้าง ส่วนแนะนำแผนกเนี่ยก็ต้องเขียนแนะนำแผนกเนี่ยต้องนึกเอาเองนะ สรุปแล้วเนี่ยเราต้องทำวิดีโอเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ ประมาณ30วิดีโอ40วิดีโอนะเยอะเหมือนกันแต่มันก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะ ไม่ได้ยาวอะไรมากมาย คนที่ทำแนะนำแผนกก็ต้องมีแนะนำแผนก เรียนจบแล้วไปเรียนอะไรไปเรียนอะไรได้บ้างจบแล้วไปทำงานอะไรได้บ้างอาชีพไหนที่เหมาะสำหรับการเรียนสาขานี้คือคุณต้องคิดหัวข้อเอง นะแนะนำแผนกอาจจะง่ายในการทำ กว่าแต่จะยากในการหาข้อมูลกว่า ส่วน คนทำรายวิชาไม่ยากในการหาข้อมูลเพราะมีหนังสืออยู่แล้วแต่จะยากในการ เยอะในการทำวิดีโอมากกว่านะความยากง่ายต่างกัน คนที่ทำแนะนำแผนกก็ต้องแนะนำไม่ได้ทำรายวิชาแต่ต้องแนะนำวิชา ทุกวิชาในแผนกว่าวิชานั้นนะเขาเรียนอะไรบ้าง นะ เช่นปวชมีวิชาอะไร เหมือนเข้าเมนูอะแนะนำแผนกต้องเข้าเมนู1ปวช1เรียนวิชาอะไรบ้างปวช2เรียนวิชาอะไรบ้างก็จะมีวิดีโอของวิชานั้นว่าวิชานั้นมันเรียนอะไรบ้างก็แนะนำวิชานั้นขึ้นไป นะก็ต้องคิดเอาเองต้อง create เอาเองจารย์เกริ่นนำให้เยอะแล้วนะว่าเฮ้ยเรา จะ create ยังไงนะมันเป็นการ create นะ ความคิดสร้างสรรค์ เชื่อได้ว่า ไอ้โปรเจกต์ที่จารย์เป็นคนคิดอันเนี้ยขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีประโยชน์แน่นอนในอนาคต นะเชื่ออาจารย์เมื่อวานเพื่อนเราเนี่ยก็คุยกับมิวนะ แต่หลายคนก็คุยกับมิวแล้ว มิวที่เป็นรุ่นพี่นะของพวกเรานะ เดี๋ยววันไหนเขาจะมาแจมคุยกับพวกเราอีกมาแชร์ประสบการณ์เรื่องเรียนกับทำงานนะ เป็นเด็กคอมธรรมดานี่แหละแต่สามารถเก่งได้ไปถึงเป็นโปรแกรมเมอร์ได้นะ ว่าเขาทำได้ยังไง เดี๋ยวก็มาแชร์กัน ก็เชื่ออาจารย์นี่แหละนะ เชื่อดิ เองก็เห็นนี่ว่าอาจารย์ทำอะไรบ้าง นะ ทำอย่างที่อาจารย์บอกอะนะ มันไม่ได้ ฝึกไปเรื่อยๆอาจารย์ไม่ได้ฝึกเริ่มจากยากนะอาจารย์เริ่มฝึกจากง่ายๆนะให้มีความคิดสร้างสรรค์เห็นไหมอย่างเช่นวันเนี้ยอาจารย์พามาใช้โปรแกรมเนี้ยโปรแกรมเนี้ยมีใครรู้จักไหม พวกเองไม่รู้จักหรอกที่จริงโปรแกรมเนี้ยมันมีมานานแล้วอาจารย์ก็ใช้มาพักนึงแล้วเหมือนกัน นะแต่ตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ดีขนาดนี้ไง พอโปรแกรมมันพัฒนาเป็นเวอร์ชัน2อาจารย์ก็เอามาใช้นะ มันก็สนุกดีอ่ะแต่งตัวละครเข้ามาอยู่ในนี้นะเดินไปเดินมาได้ มีใครสงสัยไหมเปิดไมค์ถามเลย ยกมือเลย ยกมือกด4มั้ง กดอะไรไม่รู้อ่ะ ตั้งอีโมคอน มีใครถามไหม เลสงสัยไหม ไอฟิวสงสัยอะไรไหม
ยังครับ
ถามว่าถามจากตรงนี้เลยนะเผื่อเพื่อนคนอื่นเขาอยากจะแบบ เหมือนได้คำตอบเหมือนกันไง เพื่อนคนอื่นจะได้รู้ด้วย
จารย์คะแล้วโครงการของแผนกนี่ต้องทำออกมาในแบบไหนออกมาเป็นรูปแบบไหน
ก็เหมือนรายวิชาแหละ แนะนำมาเนี่ยก็เหมือนรายวิชาแหละ แต่เราต้องไปหาข้อมูลจากเขาด้วย นะ ไปต้องถามกับแผนก นะอย่างที่อาจารย์บอกแหละว่าทำไมถึงไม่ให้ทำโปรเจกต์นอกแผนกรายวิชา ก็เพราะว่ามันติดต่อกับเขายากนะ ในแผนกมันติดต่อกันง่าย พอนอกแผนกมันติดต่อยาก ก็คนที่ทำแผนกเนี่ย ก็อย่างที่อาจารย์บอกอะต้องมีแนะนำแผนก แผนกนี้เรียนกับอะไรแผนกนี้เรียนแล้วไปทำงานอะไรได้บ้าง นะ แผนกนี้มาเรียนเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำ รายวิชา ทั้งแผนก ว่าในแผนกเขามีรายวิชาอะไรบ้างเรียนอะไรบ้าง บอกเลยว่าเยอะพอกัน นะไม่มีใครยากไม่มีใครง่ายนะ อาจารย์คิดว่าสัปดาห์ที่10นะ ควรจะต้องทำเสร็จ นะสัปดาห์ที่ประมาณ10กว่า12 13อ่ะควรทำเสร็จเพราะว่าต้องเอาเวลามาทำเล่มนะต้องเวลามาทำเล่มถ้าเราทำวิดีโอทุกวันอ่ะ คิดว่า10สัปดาห์10สัปดาห์นะ10สัปดาห์ ตีไว้10สัปดาห์ ทำละวันละ1วิดีโอ10สัปดาห์คือ50วิดีโอนะ เพราะวันหนึ่งวิดีโอมันทำง่ายไงนึกออกปะวิดีโอมันสั้นๆมันง่าย แต่มันต้องเตรียมตัวไงการคิดว่าใน1วันอ่ะวิดีโอก็ทำเสร็จแล้ว1วิดีโอมี10สัปดาห์สัปดาห์ละ5วันตีเสาร์อาทิตย์ไม่นับก็ทำได้50วิดีโอ นะ เราเริ่มทำสัปดาห์ที่3ตี10สัปดาห์ก็คือสัปดาห์ที่13อ่ะเราจะทำเสร็จ นะ14 15อาจจะมาเคลียร์ว่าเฮ้ยมันทำยังไงมันผิดพลาดตรงไหนมาแก้ไขตรงนั้น นะสัปดาห์ที่เหลือก็ มาเคลียร์รูปเล่มมาเคลียร์อะไร present จบ หรือถ้าเรามีแผนนะมีโปรเจกต์มีแผนวางแผนไว้อะมันก็เสร็จเพราะว่าทุกอย่างอาจารย์ก็วางแผนไว้หมดแล้วนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเฮ้ยทำไมอาจารย์ยกมือค้างนานจังวะ
จารย์ต้องกดเคลียร์
กดเลยแม่งค่ะเฮ้ยปกติแล้วกดทีเดียวก็หาย มีใครถามอะไรอีกไหม ถ้าถามอ่ะใครไอเพลงเหรอ ว่าไง
อืม ไอ้รายวิชาสามารถหาข้อมูลจากในเน็ตด้วยได้ใช่ไหมอาจารย์นอกตำราอย่างเงี้ย
ได้ไหมได้
โอเค
ถามอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมได้เลย ไม่ก็ถามอาจารย์ที่เขาเป็นรายวิชานั้นอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเอาไปใช้แน่นอนอยู่แล้ว เคยถามยกมือเลย ดีเหมือนกันนะยกมือจะได้แบบพูดทีละคนเดี๋ยวพูดชนกัน มีใครสงสัยไหมถ้าไม่มีใครสงสัยเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเจอกันอีกทีตอนเที่ยงนะ ไม่เที่ยงดิตอนบ่าย เจอที่บ่ายหรือไม่บ่ายโมงตรงนะ เดี๋ยวจะให้ ดูเอกสารว่าเอกสารเราต้องทำอะไรบ้าง นะ ตอนเริ่ม present เนี่ยก็ต้องมีเอกสารแล้วนะเอกสาร present เอกสารที่ต้องใส่เล่มเนี่ย นี่อาจารย์เอาเล่มมาเนี่ยเล่ม ไม่ได้ทำนานแล้วมานั่งไล่ดูเหมือนกันว่าเล่มทำยังไงก็ลืม ก็จะมีเอกสารแบบเนี้ย จะเป็นหน้าแบบหน้าขออนุมัติอะ เราต้องไปหาลายเซ็นอาจารย์ต้องมาวิไลนะ เดี๋ยวต้องมาวิไลเดี๋ยวนัดมานะ ต้องมาเซ็นนะมาเซ็นแบบว่า ขออนุมัติโปรเจกต์วิชานี้วิชานี้ขอทำวิชานี้เดี๋ยวตอนเราเรียนมหาลัยเราก็ต้องเป็นเหมือนกันนะสำหรับคนที่มีเรียนมหาลัย ไอเพลงอยากเรียนมหาลัยอยู่ไหม เมื่อวานคุยกับมิวแล้ว
ยังคิดอยู่อาจารย์
คิดหนักเลยใช่ไหมบอกแล้วเดี๋ยวให้มิวมาพูดอีก
หนัก
เดี๋ยววันไหนให้มิวมาคุยแล้วเราจะเปลี่ยนไปไม่อยากเรียนมหาลัยกันแล้วเชื่อดิ มันตัดสินใจอ่ะมันเสียเวลานะในหนึ่งปีเนี่ย ถ้าเราไปเรียนมหาลัยแล้วรู้สึกผิดพลาดเนี่ยเรากลับมาเรียนปวสเนี่ยมันก็เสียเวลานะ ตัดสินใจมันถูกทีเดียวเลยดีกว่า โอเคก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวขอปิดประชุมช่วงนี้ก่อนแล้วกันเราก็ไปเคลียร์งานซะ ใครมีวิดีโอจะทำก็ทำรีบทำแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายมาดูกันเดี๋ยวตอนบ่ายจะโชว์งานด้วย โชว์งานที่เพื่อนทำไว้ เจ๋งๆทั้งนั้น โอเค แยกย้าย ตอนบ่ายเจอกัน บ่ายโมงตรงนะ เจอที่ห้องนี้นะ ไปเจอห้องประชุมใหญ่นะ ขวาบนอ่ะ ไอ้ซ้ายบนซ้ายบน ไปเจอที่ห้องประชุมใหญ่ ห้องนี้ไม่ไหวแคบเกิน โอเค เดี๋ยวจานย้ายที่ก่อนแล้วกัน ย้ายไปอยู่ห้องประชุมใหญ่ก่อน เฮ้ย อย่ามานั่งข้างจานเดี๋ยวมีอาจารย์ด่า เฮ้ยย้ายนั่งที่นั่งเลยวะ โอ้ย อาจารย์พูดเล่นไม่ได้ขนาดนั้น ก็เดี๋ยวจานออกจากห้องแล้วนะ เพื่อเตรียมเอกสารตอนบ่ายให้ แล้วเดี๋ยวใครอยากจะคุยอะไรกับใครก็คุยกันในนี้เลยนะ เล่นกันในนี้เลย ตามสบายนะ โอเค เดี๋ยวจานไปก่อน